นัดเด็กชายอายุสิบสองปี อาศัยอยู่กับแม่ในบ้านไม้ริมคลอง เย็นวันหนึ่งเขาเดินผ่านศาลเก่าในซอย บังเอิญเงยหน้าขึ้นแล้วเห็นบางอย่างนั่งอยู่บนหลังคาศาล สิ่งนั้นไม่ขยับ แต่มีตาใหญ่โตจ้องมาที่เขาโดยไม่กระพริบ มันมีแขนสองข้างยาวเกินตัว และหัวกลับด้านห้อยลงมาช้า ชา นัดรีบวิ่งกลับบ้าน แต่คืนนั้นขณะที่เขานอน ได้ยินเสียงแปลก เหมือนคนคลานอยู่บนฝ้าเพดาน เสียงเล็บครูดกับไม้แห้งกึกกึกกึก เขาเอาหมอนปิดหูไว้ทั้งคืน จนเช้า เมื่อแม่เปิดประตูเข้ามา นัดนอนตัวแข็งอยู่บนเตียง หน้าซีดตาเบิกกว้าง พูดแค่ประโยคเดียวซ้ำเบา เบา มันยังจ้องอยู่ มันไม่หลับเลย หลังจากวันนั้น ทุกคนที่พูดคุยกับนัดเริ่มมีอาการแปลก เริ่มฝันร้ายคล้ายกัน เริ่มได้ยินเสียงคนคลานอยู่บนหลังคา และเริ่มเห็นเงายาวผิดธรรมชาติ สะท้อนในกระจกแม้ไม่มีใครยืนอยู่ คนสุดท้ายที่ได้เจอเด็กชาย เล่าว่าเขาได้ยินเสียงกระซิบก่อนภาพดับลง ตอนนี้เธอก็มองมันแล้วเหมือนกัน และคุณละ่ะ คุณมองอะไรอยู่เมื่อกี้นี้ ในเงาด้านหลัง ในมุมห้องที่เงียบเกินไป มันเห็นคุณแล้วนะ
กดติดตามให้ด้วยนะคะ